สวัสดีครับ พบกับผมพิชเดชแสงกันเพชรและคุณสุวพงษ์จันทร์เพชรบรรณาธิการมติชนสุดสัปดาห์ครับ
ครับ
พี่อูครับ
ครับ
สัปดาห์นี้โฟกัสการเมืองไปเพ่งเล็งอยู่ที่พรรคเพื่อไทย
ครับ
หลังจากการปรากฏตัวของคุณอุ๊งอิ๊งอีกครั้งหนึ่ง
ครับใช่คราวนี้ยิ่งใหญ่ขึ้นและก็นำไปสู่เป้าหมายอย่างชัดเจนมากขึ้นและก็ได้รับการจับตามองว่านี่เป็นการทิ้งไพ่ใบสำคัญหรือเปล่าว่า คุณอุ๊งอิ๊งจะก้าวไปจนถึงขั้นเป็นแคนดิเดต
บัญชี ครับ
นายกหรือไม่นะครับ ซึ่งก็ยัง ก็ยังไม่ชัดเจนทั้งจากในส่วนของพรรคเพื่อไทยและก็ในครอบครัวชินวัตรเองด้วย
อ่าในในปกเราเนี่ยแหมเล่นคำนะฮะว่า Old to อิ๊ง
โอทูอิง
เหมือนพยายามจะเชื่อมพรรคเพื่อไทยก่อนอันนี้ ต้องยอมรับว่าภาพก็จะติดสสหลายสมัยมีความมีสูงอายุเยอะ
ใช่ใช่ใช่ ครับก็เลยพยายามจะเอาคนรุ่นใหม่
นะฮะ ครับ
เข้ามาเป็นอะไรนะเป็นคลื่นลูกใหม่ภายในพรรคดึงกระแสคนรุ่นใหม่นะครับอย่าลืมว่าพอ พรรคเพื่อไทยชูกระแสจะต้องชนะแบบแลนด์สไลด์ให้ได้เนี่ย
ครับ
การที่จะไปผูกพันไว้เฉพาะกลุ่ม แฟนคลับเดิมนะครับซึ่ง เป็นผู้สูงอายุอะไรพวกนี้นะครับหรือว่าเป็นกลุ่ม
ที่เคยได้รับฐานเสียงเดิมครับ
ใช่ฐานการเมืองเก่า อาจจะยัง
ไม่เพียงพอแล้ว
ไม่เพียงพอแถมยังมีคู่แข่งเข้ามาเล่นในสนามนี้อีกเยอะ
ครับ
นะครับดังดังนั้นจำเป็นจะต้องมีการปรับตัวทั้งในส่วนพรรคเพื่อไทยเองนะครับ ถึงมีการนำคุณอุ๊งอิ๊งเข้ามานะครับซึ่งตอนนี้ก็เริ่มมีคนมองไกลไปแล้วแหละว่าถ้าหากกระแสตอบรับดีนำไปสู่การเป็นถูกระบุว่าเป็นแคนดิเดตนายกหรือไม่
ครับ
นะครับซึ่งเราคงต้องติดตามเพราะว่าตอนนี้ ก็ยังมีลักษณะแบบกักๆยังไม่ชัดเจนว่า
แบ่งรับแบ่งสู้อยู่
แบ่งรับแบ่งสู้อยู่ว่าจะว่าจะเอาอย่างไรนะครับแต่ว่า ในความไม่ไม่ชัดเจนดังกล่าวนะครับแต่มันก็ บอกเราแล้วแหละว่าเมื่อคุณวางเป้าหมายที่แลนด์สไลด์เนี่ย คุณจำเป็นต้องอย่างที่เราเราคุยกันเมื่อกี้คือหนึ่ง
ครับ
ต้องปรับตัวไปสู่ความเป็น พรรคของคนรุ่นใหม่ แล้วก็ขยายฐานออกไปให้อย่างกว้างขวางมากขึ้นนะครับครอบครัวเพื่อไทยก็เท่ากับว่าเป็นการขยายพื้นฐานของพรรคเนี่ยให้มันกว้างขึ้นมากกว่าสมาชิกพรรค
เดิมทีต้องอธิบายเพิ่มเติมว่าไอ้สมาชิกพรรคบางทีมันจะมีเงื่อนไขต้องส่งเงิน
ใช่ต้องเสียค่าสมัครอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็มีข้อจำกัดทางกฎหมายเยอะนะครับแต่พอเป็นครอบครัวเนี่ยใครก็ได้
อ่า ไม่ไม่ปิดกั้นความหมายมันเลยแบบผูกพันด้วย
นะครับ ใช่ใช่แล้วก็สามารถที่จะเข้าไปต่อเชื่อมกับกลุ่มต่างๆได้มากขึ้นซึ่งนี่ก็เป็นเป็นไม้เด็ด ที่ทางพรรคเพื่อไทย งัดออกมาในช่วงนี้นะครับซึ่งต้องติดตามว่า จะได้ผลหรือไม่แต่ขณะเดียวกันเนี่ยมองว่าคล้ายๆเป็นจุดแข็งของพรรคเพื่อไทยที่ที่เสนอแคมเปญนี้ออกมาแต่ก็เป็นจุดอ่อนอยู่เหมือนกัน
อืม ครับ
ก็คือถูก กลุ่มที่ไม่ชอบ
ดั้งเดิมอยู่แล้วแหละ
ดั้งเดิมอยู่แล้วก็
ครับ
ก็เริ่มมีปฏิกิริยานะครับอย่างคุณแลมโบ้ ก็ชัดเจนว่าระวังนะคุณอุ๊งอิ๊งมาเนี่ยจะมีชะตากรรมเช่นเดียวกับพ่อกับอา
กับคุณพ่อและอ่าใช่ครับ
นะครับจะไม่มีแผ่นดินจะอยู่ขณะที่กลุ่มสวเองก็ พยายามจะชี้ว่าการที่คุณเล่นเรื่องครอบครัวเนี่ยเป็นการหลีกเลี่ยงกฎหมายอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอาจจะถูกร้องเรียนได้นะครับ
อืม
แล้วก็ รวมทั้ง พรรคการเมืองต่างๆ ก็เริ่มมีปฏิกิริยา
พูดถึงเหมือนรับน้องนะฮะ
พูดถึง ใช่ใช่เริ่มมีการรับน้อง และกระแสนี้ก็คงคิดว่าคงจะมี
จะถูกหล่อเลี้ยงกันไปเรื่อยๆ
ใช่ใช่แล้วก็คงจะรุนแรงขึ้นตามลำดับ
ครับ
แต่กระนั้นก็ตามภายใต้แรงเสียดทานดังกล่าวเนี่ย ถ้าหากเราไปดูท่าทีของ พรรคการเมืองต่างๆมีท่าทีอย่างไรต่อคุณอุ๊งอิ๊งที่เข้ามาในคราวนี้จะสังเกตว่าคุณอนุทิน
ครับ
นะครับคุณจุลินทร์หรือว่าคนอื่นๆเนี่ยจะค่อนข้างจะสงวนท่าที จะไม่ต่อต้านอย่างชัดเจนนะครับอย่างมากสุดก็คือไม่มีความเห็น
อืม
ส่วนคุณอนุทินนั้นค่อนข้างจะชัดเจนเลยว่าเหมาะสม ที่จะเป็นนายก ได้นะครับเพราะว่าเป็นคนรุ่นใหม่อะไรเงี้ย คล้ายๆยังให้ราคาอยู่เหมือนกัน
ครับ
นะครับว่าการมาคุณอุ๊งอิ๊งคราวนี้อย่าไปอย่าไปประมาทเพราะว่าอาจจะเกิดอะไรขึ้นมาก็ได้นะครับและพรรคการเมืองเองเขาก็อะไรนะ กินประสาทรับรู้เร็ว <laughs> นะครับก็คือมองว่าในการเลือกตั้งครั้งหน้า พรรคเพื่อไทยอาจจะไม่ชนะถึงขนาดแลนด์สไลด์ แต่ก็มีความเป็นไปได้สูงที่เขาอาจจะชนะการเลือกตั้งหรือว่ามีเสียงข้างมาก พอที่จะจับกลุ่ม
จัดตั้งรัฐบาล
จะตั้งรัฐบาลได้
ครับ
ไอ้ตัวนั้นแหละมันจะทำให้ถ้าหากคุณไปเป็นศัตรูเสียแต่เสียแต่ตอนนี้เนี่ยก็เท่ากับว่าปิดช่อง
โอกาสตัวเอง
ใช่
ในการที่เข้าไปร่วมรัฐบาลอีก
ใช่งั้นคุณ เปิดช่องเอาไว้ก่อนดีกว่านะครับเราจึงเห็นท่าทีของพรรคการเมืองต่างๆเนี่ยจะไม่มีท่าทีที่เป็น อะไรนะเป็นตัวขัด
ออกมาแข็งกร้าวหรือปฏิเสธในทันควันครับ
ใช่ใช่ใช่ซึ่ง การคาดหมายนะครับว่าถ้าหากพลเอกประยุทธ์ไม่ไม่สามารถไปต่อได้เนี่ย การเมืองมันอาจจะพลิกขั้วนะครับ โดยการพรรคเพื่อไทยอาจจะเป็นแกนในการจัดตั้งรัฐบาลคราวหน้าพรรคการเมืองต่างๆ ถึงจะต้องเปิดช่องไว้
ครับ
นะครับเพื่อประสานงานมันเลยทำให้เกิดตอนนี้เนี่ยเขาเรียกว่ามโนทางการเมือง <laughs> ขึ้นขึ้นหลายขึ้นหลายสูตรใช่
สูตร สูตรไขว้หลายสูตรครับ
ใช่ สูตรแรกที่ที่พูดถึงที่เราชัดๆที่เราพูดถึงไปที่ผ่านมาก็คือพรรครัฐบาลอาจจะไปจับกลุ่มกับพรรคเพื่อไทย
ครับ
ขณะเดียวกันตอนนี้เริ่มมีการพูดกันมากเรื่อง พรรคเศรษฐกิจ
ไทยของ
ไทยของ
ของคุณร้อยเอกธรรมนัสครับผม
ธรรมนัส ครับว่า เป็นไปได้ไหมที่คุณธรรมนัส จะไปจับขั้วกับพรรคเพื่อไทย และต่อเชื่อมเข้าไปกับพรรคพลังประชารัฐ ซึ่งพูดอย่างนี้อาจจะรู้สึกว่าไม่น่าจะเป็นไปได้
อืม
แต่ก็มีคนมองว่าให้ไปให้ไปดูความสัมพันธ์ระหว่างพลเอกประวิตร กับทาง กลุ่มบ้านจันทร์สองล่าเก่า
อืมอืม
มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันและถ้าหาก ร้อยเอกธรรมนัส ต่อเชื่อมไประหว่างทั้ง พรรคเพื่อไทยอีกอีกท่อหนึ่งก็ต่อไปที่พรรคพลังประชารัฐของพลเอกประวิตรใช่
บ้านเก่าเดิมครับ
แล้วก็มาจับกลุ่มการเมืองกันเนี่ยมันจะเป็นไปได้หรือไม่ในกรณีที่ ตัดพลเอกประยุทธ์ออกจาก
อืม ต้องย้ำว่าสมการสูตรไขว้นี้ต้องไม่มีพลเอกประยุทธ์
ใช่
ครับ
นะครับมันก็เป็นไปได้อีกตอนนี้มันเลยทำให้การเมืองเนี่ย มันมีหลายสูตรแล้วก็คงจะเข้มข้นไปเรื่อยๆในช่วงที่การเลือกตั้งกำลังจะเกิดขึ้นภายในหนึ่งปีนะครับและตอนนี้ ก็เริ่มอะไรนะมีการ ปรับตัวโยกย้ายกันอย่างชัดเจนมากนะครับ
หลายคนเริ่มประกาศตนแล้วว่าจะไม่อยู่ในบ้านเดิมอีกต่อไปครับ
<laughs> ใช่ครับใช่ใช่แล้วก็ดูว่าคุณอุ๊งอิ๊งต่อแต่นี้เนี่ยจะแสดงบทบาทมากไปกว่านี้อย่างไร
ทุกทุกการให้สัมภาษณ์ทุกๆก้าวย่างของคุณอุ๊งอิ๊งหลังจากนี้
ครับ
ถือว่า ก้าวพลาดเมื่อไหร่ก็พร้อมมีคนรุมสกรัมแหละแล้วก็
ใช่ใช่
หรือถ้าก้าวอะไรแล้ว ด้วยด้วยบุคลิกของคุณอุ๊งอิ๊งเองเดิมเนี่ยในอย่างใน
ครับ
Instagram หรืออะไรเงี้ยฮะเขาก็เป็นคนที่
ครับ
ดุดันพอสมควรถ้าคนจะเห็นท่าทีแบบ
ใช่
เธอไม่ใช่คนยอมคนแบบเหมือนคุณอาบางทีคุณอาจะไม่ตอบโต้แต่คุณอุ๊งอิ๊งจะมีเลือดนักสู้อยู่
ใช่ อ๋อครับใช่แล้วก็ตรงนี้แหละมันก็อาจจะด้านหนึ่งก็จะเป็นการเรียกแขก
ครับ
เพราะว่าขาประจำก็จ้องอยู่นะครับพอเริ่ม เริ่มแค่เริ่มต้นก็ยังมีการอะไรนะมีการฟื้นเรื่อง เอนทราน
Entrance
<laughs> อะไรพวกนี้ออกมานะครับ
สมัยก่อน
ซึ่งก็จะก็และคิดว่าคงจะมีออกมาอย่างเงี้ยเรื่อยๆครับ
ออกมาต้อนรับหัวหน้าครอบครัว
ใช่ใช่ใช่
ครับ สัปดาห์นี้เราเลยต้องไปคุยกับคีย์แมนคนสำคัญคนหนึ่งในพรรคเพื่อไทย
ครับ ครับ
คุณแจ๋นพงเพชรจุลละเอียดปกติเธอจะอยู่เบื้องหลังนะฮะในการที่จะ
ครับ ใช่ใช่
เขาเรียกว่าเหมือนเจ้าแม่
ใช่ใช่และถูกมองว่าเป็นคนที่ทาง ตระกูลชินวัตร
ไว้วางใจ
ไว้วางใจสูงนะครับและการที่อยู่ๆเธอ ก้าวเข้ามาเป็นอะไรนะคุมการเลือกตั้ง
เป็นผอผู้ในการเลือกตั้งของกรุงเทพ
ของกรุงเทพด้วยนะครับแสดงว่าเธอไม่ธรรมดานะครับเพราะอย่าลืมว่าตอนนี้เนี่ย พรรคอะไรนะไทยสร้างไทยของคุณหญิงสุดารัตน์
คุณหญิงสุดารัตน์เดิมที่
ก็กำลัง ลุกเข้ามาอย่างอย่างมากเลย
ตลาดก็ใกล้เคียงกันครับ
นะครับ ครับและการที่เธอ คุณอะไรนะคุณ
คุณพงเพชรจุลละเอียด
คุณครับ
ก้าวขึ้นมาก็ถือว่าน่าจับตายิ่งว่าทำไมจากเบื้องหลังต้องมาสู่เบื้องหน้าเต็มตัวแล้วก็
ใช่
แนวทางพรรคจะเป็นยังไงหลังจากนี้
ครับ
เราน่าไปติดตามรับชมกันครับสำหรับวันนี้เราสองคนลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ